เตรียมพร้อมคุณคุณที่รัก การอยู่ที่นี่เช่นเคย และอย่างที่ทุกคนพูดกัน มักจะเป็นที่มาของความสุข และแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเสมอ ช่วงเวลาแห่งความไม่สมดุลทั้งหมด ช่วงเวลาแห่งความประหลาดใจที่ไม่ค่อยดีกำลังใกล้เข้ามา ไม่ควรมีใครหวาดกลัว อย่ากลัวเลย เวลาคือความไว้วางใจ มันเป็นช่วงเวลาที่โลกจะล้มลงรอบตัวคุณ แต่คุณจะล้มลงเพราะคุณไว้วางใจ นี่จะเป็นการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราได้บอกคุณที่นี่มาระยะหนึ่งแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม มันเหมือนกับว่าโลกของคุณ อย่างที่คุณพูดกลับหัวกลับหาง ทุกอย่างจะไม่เป็นระเบียบ ไม่มีอะไรสมเหตุสมผล ในสิ่งที่ถูกกำหนด และกำหนดไว้สำหรับคุณ หลายอย่างจะเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องการให้คุณพร้อม เราต้องการให้คุณยอมรับโดยไม่ขัดขืน ยอมรับโดยไม่ตัดสิน ยอมรับโดยไม่แสดงความคิดเห็น เราสามารถพูดได้เสมอว่า พระบิดา พระมารดา พระเจ้าไม่เคยผิด สมมุติอีกครั้งว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของคุณ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของพระบิดา พระมารดา พระเจ้า กับบทลงโทษ โดยให้คุณถูกลงโทษ คุณแค่เก็บเกี่ยว สิ่งที่คุณหว่านเมื่อเวลาผ่านไป แต่ตอนนี้ฉันบอกได้เลยว่า จะมีพระหัตถ์ของพระบิดา พระมารดา ที่วินวอนบนโลกใบนี้ ไม่มีความยุ่งเหยิงอีกต่อไป ไม่มีการรื้อถอนอีกต่อไป คุณจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒนาการ และด้วยเหตุนี้ คุณจะต้องทำหน้าที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒนาการ จากนั้นทุกสิ่งที่ผูกมัดคุณกับอดีต ความหวาดกลัว ทุกสิ่งที่พระบิดา พระมารดาไม่ได้วางแผนไว้ จะถูกกำจัด คุณจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตในโลกใหม่ ด้วยแนวคิดและกฎหมายที่แตกต่าง จากที่คุณมีในปัจจุบันมาก ดังนั้นเราจึงบอกว่าใช่แล้ว จะมีพระหัตถ์ของพระบิดา พระมารดา ที่ทำงานอยู่ทั่วโลก และพระหัตถ์ของพระบิดา พระมารดาทำงานอย่างไร เราเป็นตัวแทนของคุณผ่านเราสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง ที่อยู่รอบๆ ทุกคนที่มีส่วนร่วมในวิวัฒนาการของโลกนี้ กำลังปฏิบัติตามคำสั่งของพระบิดา พระมารดา พระเจ้า เรารู้ว่ามันจะไม่ง่าย เรารู้ว่าคุณจะไม่เข้าใจ และที่เลวร้ายที่สุด เราจะตัดสิน ฉันแค่บอกว่า เราไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้น คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ในโลกใหม่ ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายสากล โลกจะไม่มีกฎหมายเป็นของตัวเองอีกต่อไป คุณจะอยู่ภายใต้กฎสากลที่เข้มงวดกว่ามาก และมีประสิทธิผลมากกว่ากฎหมายที่คุณมีบนโลกใบนี้ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณแต่ละคน ที่จะค้นหาจุดสมดุล เพื่อค้นหาจุดที่คุณจะยังคงเชื่อมั่นในเราต่อไปหรือไม่ จะขึ้นอยู่กับคุณ หากคุณต้องการตัดสินเรา คุณจะไม่เคารพเราอีกต่อไป น่าเสียดาย เพราะคุณยังคงติดอยู่กับทุกสิ่งที่คุณได้รับการสอน สิ่งที่ทำให้โลกของคุณเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ แล้วทุกสิ่งที่คุณอาศัยอยู่เป็นอย่างไร ดูจุดที่ไปถึงแล้วอยู่เป็นสุข สงบสุขหรือไม่ โลกของคุณเท่าเทียมกันหรือไม่ ไม่มีใครหิวโหย ทุกคนมีสิทธิทุกอย่าง ใช่หรือไม่ หลายคนยังคงตอบว่า แต่มันต้องเป็นอย่างนั้น ทุกคนมีสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ ฉันจะตอบคุณว่า น่าเสียดาย เพราะคุณยังคงติดอยู่กับความเชื่อที่คุณได้รับการสอนมาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นมันจะขึ้นอยู่กับคุณในช่วงเวลาที่จะมาถึง คุณเพียงแค่ลบออกจากความคิดของคุณ ทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ ทุกอย่างที่กฎหมายและผู้ปกครองของคุณกำหนดไว้ และเริ่มมองโลกในวิธีที่ต่างออกไป โลกที่เท่าเทียมอย่างแท้จริง โลกที่ทุกคนมีสิทธิ์ในทุกสิ่ง โลกที่ไม่มีใครหิวโหย ที่ไม่มีใครเหนือกว่าใคร หากนี่คือยูโทเปียน หรือสิ่งที่ไม่ดังในใจคุณ ไม่เป็นไร คุณจะเดินตามเส้นทางของคุณในมิติที่สามต่อไป โดยไม่มีปัญหาใดๆ คุณยังมีหนทางอีกยาวไกล เพื่อเรียนรู้ว่า โลกไม่ใช่สิ่งนั้น โลกไม่สามารถเป็นอย่างนั้นได้ ไม่สามารถเป็นอย่างที่คุณอยู่ทุกวันนี้ได้ ดังนั้นจงเริ่มมีจุดยืน เริ่มวางตัวเองโดยไม่ตัดสิน เริ่มให้ตัวเองใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อะไรก็ตามที่คุณเห็น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไร สิ่งสำคัญคือ คุณจะถูกปลดปล่อย สิ่งสำคัญคือ คุณจะเป็นอิสระจากการเป็นทาสทุกรูปแบบ ดังนั้นให้เริ่มตัดความสัมพันธ์กับสิ่งที่คุณเชื่อ และคิดว่าถูกต้อง ความจริงจะไม่ง่าย และคุณจะต้องมีศรัทธาให้มาก ตั้งใจมาก สมดุล เพื่อที่คุณจะได้ยืนขึ้น และล้มลงได้ มิฉะนั้นคุณจะกลมกลืนกับส่วนที่เหลือ การเดินทั้งหมดที่คุณทำที่นี่จะไร้ประโยชน์ เพราะคุณจะไม่ยอมรับอะไร คุณจะตัดสินเราและเสียใจที่คุณมาไกลขนาดนี้ แต่เรามักพูดเสมอว่า ตัวเลือกสำหรับแต่ละคน แต่ละคน มันเหมือนกับว่า คุณกำลังเรียนจบที่โรงเรียน ซึ่งตอนนี้คุณต้องตัดสินใจว่าจะไปทางไหน พวกเขาจะพยายามไปถึงระดับที่สูงขึ้น หรือพวกเขาต้องการอยู่ที่นั่นหรือไม่ สิ่งที่พวกเขาเรียนรู้ที่นั่น พอแล้ว ไม่ต้องไปไกลกว่านี้แล้ว เยี่ยมมาก ดังนั้นคุณจะต้องตัดสินใจเลือก และไม่ใช่ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างแน่นอน ตอนนี้หากคุณเลือกที่จะวิวัฒนาการ ใช่แล้ว คุณจะมีอุปสรรคและบททดสอบมากมาย ไม่มีอะไรสิ้นสุด ไม่มีอะไรถูกกำหนด การเดินทางของคุณเพิ่งเริ่มต้น เช่นเดียวกับทุกสิ่งใหม่ที่คุณเริ่มต้น คุณไม่มีทางรู้ว่ามันจะจบลงหรือไม่ แต่ถ้าคุณมีพลังใจ ศรัทธา และความมั่นใจ ไม่มีเหตุผลที่มันไม่ควรทำงาน ไม่มีเหตุผลที่คุณไม่สามารถไปถึงที่นั่น ดังนั้นจงเลือกเอาเองว่าอยากอยู่อย่างไร อยากยอมรับสิ่งที่พูดมาไม่สำคัญ อะไรจะพูด จะเชื่อ จะยอมรับ ไม่ตัดสิน แค่เดินต่อไป ฉันบอกคุณแต่ละคนว่า สิ่งที่จะทำให้โลกของคุณ จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณ โดยเฉพาะ นอกเสียจาก คุณต้องการเศร้าโศก เพื่ออีกคนหนึ่ง นอกเสียจากคุณต้องการทนทุกข์กับความทุกข์ของอีกคนหนึ่ง ฉันพูดอีกครั้ง ดูการเดินทางของคุณ แล้วลืมอีกเรื่องหนึ่ง ดูแลเส้นทางของคุณ ดูแลวิวัฒนาการของคุณ ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ คุณจะเจ็บปวด แทนคนที่คุณคิดว่าคุณรู้จัก แต่ท้ายที่สุดแล้ว ใครที่เป็นอย่างที่คุณคิด จะบอกว่าเสียเวลาเปล่า คุณเคยชินกับการบูชามนุษย์ คุณวางมนุษย์ไว้บนแท่น ฉันจะบอกว่า จากแท่นเหล่านี้ส่วนใหญ่จะล้มลง คุณจะเสียใจ ไม่มีการบูชาพี่น้องอื่นใด ไม่มีการบูชา แม้แต่เรา เราไม่ต้องการรูปเคารพ เราไม่ต้องการกิเลส เราต้องการความรักที่สดใส และบริสุทธิ์เท่านั้น แล้วจะบูชาเพื่ออะไร เขาเป็นมนุษย์เหมือนคุณ เขาเป็นทุกอย่างที่ดูเหมือน เขาจะสมบูรณ์แบบตามที่คุณจินตนาการหรือไม่ หรือนั่นเป็นแค่เปลือก คุณจะได้คำตอบนั้น หยุดบูชาใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพราะไม่มีใครคู่ควรกับการไหว้รูปเคารพ การไหว้รูปเคารพ เป็นสิ่งสามมิติที่คุณใช้ชีวิตในแบบของคนอื่น เราเคยพูดถึงมันมาหลายครั้งที่นี่ ดังนั้นเริ่มต้น หากคุณยังไม่ได้เริ่มมองเส้นทางของตัวเอง ให้ลืมเส้นทางของอีกฝ่าย และลืมสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอีกทางหนึ่ง คุณจะทนทุกข์เพราะความพ่ายแพ้ของอีกฝ่าย เพื่อการเปิดโปงของอีกคนหนึ่งทำไม นั่นคือส่วนอื่นๆของคุณ นั่นคือส่วนอื่นๆของร่างกายของคุณหรือไม่ แล้วจะไปทุกข์เพื่อเขาทำไม ไม่มีใครต้องทุกข์เพื่อใคร ทุกคนต้องมองตามทางของตนเอง ความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของแต่ละคน และหากอีกคนต้องพบกับความทุกข์ มันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเขา คุณไม่ต้องทนทุกข์ด้วยกัน เข้าใจสิ่งนี้ หลายคนยังไม่เข้าใจ หลายคนยังไม่ยอมรับ พวกเขาคิดว่าต้องสละชีวิตเพื่อประสบความทุกข์ของผู้อื่น และฉันบอกคุณสิ่งนี้ยังก้องกังวาน สิ่งนี้ยังมีการเก็บเกี่ยว หยุดใช้ชีวิตในความทุกข์ของผู้อื่น ฉันไม่ได้มาบอกใครให้ทิ้งใคร คุณสามารถรักได้ ดูแลได้ แต่หากปราศจากความทุกข์ของอีกฝ่าย เรื่องนี้ก็เป็นไปได้ทั้งหมด เตรียมตัวให้พร้อม ในแต่ละวัน ให้พร้อมมากขึ้น เพราะในแต่ละวัน วันสำคัญนั้นกำลังใกล้เข้ามา หลายคนคิดว่าเรากำลังโกหกอีกครั้ง ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นรอ และเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ใช่ คุณจะเชื่อ แล้วฉันจะต้องการดูว่าพฤติกรรมของคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะวางใจและล้มลง หรือจะพันไปกับมวลกับคลื่น กับโคลน ที่จะก่อตัวรอบตัวคุณหรือไม่ แล้วฉันจะต้องการเห็นคุณแต่ละคน